สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะสำลีจะมาทำกาแฟนม cortado ค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะสำลีจะเอาตัว brown sugar มาใส่ใน cortado ของเราด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีทำกันนะคะ ไปเลยค่ะ
ก็ขั้นตอนแรกในการทำเมนูกาแฟนะคะ ก็จะต้องเป็นขั้นตอนการบดกาแฟนี่แหละค่ะ นี่นะคะ เราก็ทำการบดกาแฟให้ได้ปริมาณ ยี่สิบ กรัมค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ จากนั้นก็ทำการเกลี่ยกาแฟแล้วก็แถมกาแฟนะคะ วันนี้เรามีผู้ช่วยมาช่วยจับกล้องให้นะคะ ต้องขอบคุณนะคะ คุณเพื่อนวีด้วยค่ะ สำหรับคนที่มาช่วยทำคลิปนี้นะคะ <laughs> ก็ต่อไปนะคะ สามีก็จะทำการสกัดกาแฟเนาะ เราก็จะแบบกดน้ำออกจากหัวกรุ๊ป แล้วก็ทำการกดสกัดกาแฟเลยค่ะสวยงามมาก <laughs> แอบถ่ายของเพื่อนมา นี่นะคะ เมื่อเราสกัดกาแฟได้ช็อตกาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะทำการเตรียมตัว brown sugar นะคะ ในแก้วตัวนี้จะเป็นแก้วขนาดสอง เอ่อ สี่ออนซ์ นี่นะคะ สามีก็จะใช้เป็น brown sugar หนึ่งช้อนชาแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะเทกาแฟที่เราสกัดเมื่อตะกี้นะคะลงไปนี่ค่ะ แล้วก็ทำการคนให้กาแฟนะคะ แล้วก็ตัว brown sugar นะคะ เข้ากันค่ะอืม เมื่อเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สามีก็จะไปทำการเตรียมนมค่ะ ก็จะใช้เป็นนมนะคะ แค่สองออนซ์ก็พอค่ะ เทเข้าไปในในตัวเมนูนี้นะคะ จะเป็นแก้วเล็กๆเนาะ จะเป็นแก้วที่เราใช้จะเป็นแก้วสี่ออนซ์นะคะ อืม นมหก <laughs> สามีก็จะทำการตีฟองนมนะคะ วันนี้ก็ไม่ต้องทำฟองเยอะมากนะคะ เพื่อนๆ ฟองหนาสักประมาณหนึ่งเซนก็พอเนาะนี่ เมื่อเราได้นมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการมาทำลาเต้อาร์ตนะคะ เพื่อความสุขทางตาของเรานั่นเองนะคะ <laughs> เสร็จเรียบร้อยค่ะ เมนู cortado brown sugar นะคะ เมนูนี้นะคะก็ เดี๋ยวสำลีจะชิมให้ดู
มาแล้ว cortado อืม เข้มมาก อืม แต่ก็อร่อยดีนะ สรุปว่าเมนูนี้จะได้ความเข้มข้นของกาแฟก่อน เพราะว่าใส่กาแฟสองช็อตแล้วด้วยความที่ปริมาณนมมันน้อย มันก็เลย มันก็เลยแบบว่า กินเข้าไปแล้วจะได้กาแฟก่อน แล้วก็จะมีความหวานนิดๆค่ะ แล้วก็จะเป็นกลิ่นของนมหน่อยๆ เมนู cortado ตัวนี้นะคะ ก็จะเหมาะกับคนที่ชอบดื่มกาแฟ แต่ว่าก็ชอบดื่มกาแฟนม แต่ในนมในปริมาณที่น้อย แล้วก็อยากได้ความแบบว่าหวานๆของ น้ำตาลหรืออะไรสักหน่อยนึง เพื่อมาตัดความขมของกาแฟนะคะ ก็ ถือได้ว่าเมนูนี้ก็เหมาะกับคนที่ชอบดื่มกาแฟนม แล้วก็ต้องการความหวานนิดๆหน่อยๆค่ะ ก็ไปลองทำกันดูนะคะ ฝากกด subscribe ให้ช่องสำลีด้วยนะคะ ตรงนี้เลย นี่เลยค่ะ แล้วก็ถ้าชอบวิดีโอนี้นะคะ ก็แชร์สูตรต่อไปให้เพื่อนๆได้ลองทำกันดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์รูปสวยๆมาให้สำลีดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สำลีขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ Have a nice day นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย